ไหร่ครับ
บิ๊กโจ๊กปะ
ตกอบูตกอบู
ไม่ใช่ครับ
อบูอบูดีกว่าหาเรื่องดีกว่า
อเล็กเหรอ
ครับอ่ะ สวัสดีครับเฮีย
เอากลับแก๊งแล้ว
ใช่ครับใช่
เข้าแล้วครับ
ขอบคุณครับ
<coughs> มาทางนี้หน่อยได้ไหม
เอามาสองร้อยกันเลย
ครับ
ทำไม มีปัญหากับปื๊ดเรื่องอะไรเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมพอดีฟังมาแต่ในมุมของปื๊ดอะ มุมน้องๆเราเขาว่าไงบ้าง
มี มีเรื่องอะไรกันนะครับพี่ เรื่อง
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
โอ้โห
ก็ ปื๊ดอยู่ไหมเพื่อน
ผมเล่าเล่าให้ผมฟังฟังหน่อยได้ไหมพี่ว่าเรื่องอะไรบ้างพอดีผมเพิ่งกลับมาไม่ได้ถามน้องเลย
ไม่อยู่ปะ
น้องไม่ได้บอกอะไร
ไม่อยู่เหรอ เนี่ยอยู่กับอเล็กเนี่ย
อันอันอันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะเรื่องอ่ะไม่ได้รู้เลย
ฮัลโหลพี่ตบเพื่อนผมมาผมไม่ยอมผมอยากแก้ให้เพื่อนผมมาครับ
เอ่อ ตามปื๊ดให้หน่อยเลเวลล่างเลเวลล่าง
พี่เอาพี่เพื่อนผมเสียหน้าตัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามน้องแป๊บนึงนะครับพี่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะไอ้ ใครมีปัญหาอะไรกับแบบพี่เปิดป่ะอันนี้อยากอยากอยากรู้ว่าเรื่องอะไรอ่ะอยู่ป่ะหรือว่า
แค่แค่แค่ปื๊ดคนเดียวก็ได้
เหมือนกันนะเดี๋ยวใครมีปัญหาอะไรกัน
คนคนอื่นถ้ามีธุระก็ทำเรียกปื๊ด
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เลเวลล่างหน่อย
ไอลีออนไอลีออนอยู่ทุกเหตุการณ์น้อง
โอ้น้อง ผมไม่อยู่ให้ให้พี่เปิดเล่าได้ไหมพี่อันนี้เรื่องนี้ผมไม่รู้เลยว่ามีเรื่องอะไรบ้างอ่ะ
เขาเดือดกันมากๆเลยแหละ ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
รู้แค่ว่า น่าจะโกรธกันอยู่อะหลายหลายอย่างเลยมั้ง <coughs> หมายถึงว่าโกรธกันอะ ขู่กันไปขู่กันมากันอยู่นั่นอะ
โอ้ เรื่องเรื่องอะไรบ้างอ่ะพี่
ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยรอปืนมา มัน มันเหมือนมันไม่จบกันสักที
อ๋อไม่จบ
ให้ลองไหมถ้าลอง
พี่อะเคยบอกพวกเองไปแล้ว
ฮัลโหลพี่แฟรงค์
ว่าพี่อะจะไม่ยุ่งกับพวกเอง
กับ
พี่บอกแล้วว่า ไอ้พวกเองเนี่ยอยู่แบบ
น้องไม่อยากรอ
อยู่กันเงียบๆตอนนั้นนะ
ผมมีให้อะพี่แฟรงค์บันนี่
พี่ไปเองไม่อยู่มั้งพี่ไปบอกพวกเองละอยู่ที่
เลขอะไรพี่ผมพกมาด้วย
อืม
มาทางนี้มา
อะไรวะเรื่องอะไรวะ
พี่อะไปคุยแล้ว
ครับ
ตอนนั้นอยู่คาสิโนพี่คุยดีมากเลยนะพูดดีด้วยพี่บอกว่า ให้พวกเองเนี่ยอยู่เฉยๆอยู่เงียบๆน่าจะเป็นน้องๆพวกเองมั้งเสียงแบบ แบบเสียงแบบล่อหลอกล่อหลอกหน่อยอ่ะแต่พี่อะคุยดีๆแต่เขาก็มองคืออะไรเข้าใจไหมว่าเขาไม่ได้ตั้งใจจะฟังพี่ตั้งแต่แรกอะ คือเหมือนกับว่าไม่ว่าพี่จะพูดอะไรเขาก็จะว่าพี่ตอแหลพี่ตีหน้าเศร้าพี่นู่นพี่นี่พี่นั่นเดี๋ยวจะโดน แอล เค ละตอนนั้นยังไม่ทันได้ตีกับ แอล เค ด้วยซ้ำเดี๋ยวจะโดน แอล เค ละทำเป็นพูดนู่นนั่นคือใจน้องๆมันแบบ แบบกับใจคนในแก๊งพี่อ่ะคือเขาพูดให้พี่เล่าให้พี่ฟังประมาณเนี้ยคือใจเหมือนมันไม่ฟังพี่ตั้งแต่แรกอ่ะแต่พี่อะบอกแล้วว่า
คือ
ใครอยู่มันไปพี่พูดไปแล้วรอบนึงอะ
ผมจะ
พูด
พูดอย่างเงี้ยพี่ผมมาห้ามน้องผมแล้วแต่น้องผมโดนเรื่อยๆเลยนะพี่ทั้งๆที่แบบไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะอยู่ดีๆก็ก็โดน
อย่างนี้มันอย่างนี้มันอย่างนี้ไว้น้องคือ คือเล็กกับโจก็ต้องมองในมุมของของคนที่แบบว่าแบบอย่างพี่กับเองเนี่ยพี่เข้าใจเองไป
ครับ
เป็นคอนเทนต์แต่คนในแก๊งพี่มองว่านั่นแหละมันคนละมุมมองกับพี่เข้าใจไหม
อ่าเข้าใจพี่เข้าใจ
มองแบบนั้นนะเวลาที่เองกับโจ๊กไปอยู่ KOD แล้วโจ๊กมาไล่แทงน้องพี่อยู่ตรงเนี้ยเองเข้าใจไหมแล้วใครสวยล่ะก็น้องน้องเอง
อ่าเนี้ยอันเนี้ยผมรู้อยู่พี่อันเนี้ย
อืมนั่นแหละยิ่งมันเป็นแบบนั้นปุ๊บมันก็ออกมาในเวนี้อะไรอย่าลืมนะว่าทุกฝ่ายอ่ะทุกคนอ่ะเองก็ต้อง protect แก๊งเองเหตุผลมีเป็นร้อยแปดพันเก้าอยู่แล้วว่าเองไม่ได้ผิดเองไม่ได้ทำนั่นเองไม่ได้ทำนี่แก๊งพี่ก็เหมือนกันเพื่อนเพื่อนพี่แต่ละคนก็จะคิดว่าแบบพี่ไม่ได้ผิดแก๊งเราไม่ได้ผิดทุกคนอ่ะมันมันไม่ฟังใครกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันต่างคนต่างที่แบบว่าแบบต่างคนต่างปกป้องตัวเองอ่ะถ้าพูดในมุมของคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว
เข้า
มันเป็นเรื่อง
เข้าใจพี่เข้าใจ
แต่สิ่งที่พี่พูดไปอ่ะวันนั้นไม่มีคนฟังพี่เองพี่บอกว่าให้อยู่เงียบๆอยู่เฉยๆกันดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่จะไม่ยุ่งแล้วพี่จะตีกับ แอล เค อย่างเดียวตอนนั้นพี่ก็บอกแล้วไม่ใช่พี่ไม่บอกพี่พูดไปแล้วว่าเอ้ยอย่าอย่าอย่าแบบอย่ามายุ่งกันเลยวันนี้ก็มีกับ แอล ทู นะพี่ก็บอกเขาว่าเออต่อจากนี้อยู่ใครอยู่มันไหมเขาก็คุยดีเขาบอกว่าอ๋อผมไม่ยุ่งแล้วครับถ้าวันหนึ่งเขามาวุ่นวายหรือมายุ่งขึ้นมาจริงๆหรือหรือว่าจับได้อย่างเงี้ยพี่ก็จะน้องพี่มันก็จะแบบมันก็จะไปตีเขาอะเก็ตใช่ไหมมันมันก็ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายในเมื่อจะตีกับ แอล เค มันก็แบบมันก็ต้องแบบวัดวัดกันแบบวัดกันไปเลยว่าใครจะยืนนานกว่ากันอะไรแบบเนี้ย
อืม
ทีเนี้ยมันกลายเป็นพวกเองไอ้โจ๊กไปไล่แทงน้องมันก็นะเรื่องมันก็ยาวมันก็ไม่จบง่ายๆอีกครับเนี่ยเพราะพี่อะจบไปแล้วรอบนึงแต่ก็มีการแจ้งใบแจ้งอะไรกันมั่วซะทรายไปหมดมันเหมือนมันอินกันไปไปไกลแล้วในมุมพี่นะ
อืมมีใบด้วยเหรอพี่
เองจะยังไงก็ช่างนะอะไรแต่เชื่อไหมว่าพี่มองพี่พี่มองแบบนี้นะคือเวลาน้องเองไปฟ้องเองอ่ะเองจะเข้าข้างใครน้องเองไหม
ผมก็ต้องเข้าข้างน้องอยู่อยู่แล้วพี่
ถูกไหมอ่ะใช่เวลาน้องๆเองไปพูดกับเองอ่ะพูดในมุมของน้องๆเองอ่ะเองเข้าข้างน้องถูกไหมแก๊งพี่มาพูดกับพี่พี่ก็ต้องเข้าข้างแก๊งพี่อันนั้นคือสิ่งที่มันปกติมากๆ
ครับ
แต่ตอนเนี้ยที่ที่พี่มองว่ามันไม่ปกติก็คือพี่ถูกลุม
อ่าถ้าถ้าถ้าผมพูดในมุมผมนะพี่แก๊งผมอ่ะ
ใช่
ผมถามตรงๆนะพี่แก๊งผมเคยไปซื้อเรื่องแก๊งพี่ไหมผมเคยไปเปิดแก๊งพี่ก่อนไหม
ไม่เคยมั้ง น่าจะมั้งถ้าถ้าพี่จำได้ก็คือไม่น่ามีนะตอนแรกก็ดีๆกันอยู่
คือจนถึงตอนนี้ผมก็ไม่เคยแบบไป
ไม่เคยไม่มี
เปิด อะไรพี่เลยนะต่อให้พี่พร้อมหรือไม่พร้อมผมก็ไม่ไม่เคยไปหาเรื่องพี่ก่อนเลยนะ
อืม อ่ะพูดมาพูดมาได้เลยพี่ฟังอยู่
แต่แต่กลับเนี่ย คือเริ่มมันเริ่มตั้งแต่เวทอะอ่ะตั้งแต่เวทตอนนั้นเลยพี่จนมาถึงตอนเนี้ย
อืม
เรื่องก็มาเรื่อยๆเรื่อยๆตอนแรกก็
อือฮึ
ตีไป ก็นึกว่าจะจบแต่ไปไปมาๆก็ไม่ไม่ไม่จบเหมือนเดิมมันก็ลามขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วน้องผมผมห้ามไว้แล้ว อยู่ขนาดอยู่เฉยๆก็ยังจะโดนนะพี่ คือเอาจริงอ่ะ ถ้าพี่ลองเป็นผมอ่ะมันโดนเรื่อยๆมันสะสมอ่ะมันมันมันก็เก็บกันไม่อยู่เหมือนกันนะพี่
ครับ พี่ฟังอยู่อืม
คือเอาจริงอ่ะพวกผมไม่ได้ไปยุ่งเลย
อืม
คือถ้าผมเอาจริงๆอ่ะผมไปเปิดอย่างเดียวแล้วต่อให้พี่พร้อมหรือไม่พร้อมอ่ะ
อืมอืม
ความไว้ใจของผมอ่ะที่เคยไว้ใจแก๊งพี่เนี่ย ที่เคยคุยกันอะไรกันอย่างเงี้ย ผมรอให้พี่พร้อมทุกอย่างแหละ
อะไรเหรอหมายถึงพร้อมนี่คือพร้อมตีเหรอพี่พี่พร้อมอยู่แล้วตอนเนี้ยที่พี่คุยกับเองเนี่ยคือพี่จะปรับ
นะช่วงนั้นน่ะพี่
mindset ให้มันตรงกันให้มันเป็นวัน by วันไปแต่ถ้ายังจะลุมอย่างอย่างนี้ต่อไปพี่ไม่ได้ติดเลยนะ ที่พี่มาคุยอะคือพี่คุยโคตรดีเลยนะเหมือนเดิมเลยเหมือนที่พี่คุยอยู่คาสิโนเลยแต่มันอยู่ที่ว่าเองจะตั้งใจฟังพี่หรือว่าเองไม่ได้เปิดใจรับฟังตั้งแต่แรกต่อให้พี่จะพูดเป็นพันคำเองก็เองก็ไม่เข้าใจเองก็ไม่ได้ยินอยู่ดีถึงพี่จะยืนอยู่ต่อหน้าเองก็ช่างถึงพี่จะบอกว่า แก๊งเองเอง protect น้องแก๊งพี่พี่ protect เพื่อน protect น้องเหมือนกันอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วอะคือแบบที่พี่คุยอะคือพี่กำลังจะบอกกับเองว่าเนี่ยเดี๋ยวไม่ต้องตีกันอีกแล้วเนี่ยอีกไม่กี่วันอะ
ผมพูดในมุมแก๊งผมนะพี่
เองจะให้พี่ทำยังไง
ตอนนี้ผมไม่ได้มองว่าผมไปลุมพี่นะแต่ผมมองว่า สุดท้ายแล้วแก๊งผมมันก็ ต้องต้องเดินด้วยลำแข้งตัวเองอยู่แล้วอะมันไม่มีใครมาทำแทนผมได้อยู่แล้วอะ
get feel อืม
อย่างกับพี่ กับทิปเปิลเอ็ก L เอ MKK อ่ะมาเปิดผมแล้วก็เปิดทิปเปิลเอ็กต่อ แล้วก็ไป แอล เค ต่อ มันมันมันก็เป็นปกติไหมพี่ที่ ที่จะโดนต่ออะ
อืมปกติแต่ เองเอาเป็นว่าเองเข้าใจอย่างนั้นก็ได้ แต่เองไม่รู้หรอกว่างัดร้านอะไรเงี้ยแบบโดนอะไรมั่งอะไรเงี้ยฝั่งของพี่อะมันมันปกติมากๆที่เองจะมอง
น้อง
แบบนั้น
น้องผมก็ก็โดนนะพี่
พี่ขี้เกียจนั่งอธิบายใช่พี่เข้าใจพี่ขี้เกียจนั่งอธิบายว่าเอ้ยมันมีแบบนั้นแบบนี้มันโดนแกล้งแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ย get ใช่ไหมแบบมันพี่บอกมันสองมุมเองมองมุมนั้นถูกที่เองจะมองว่าเอ้ยมันสมควรที่จะโดน
อ่าครับพี่
มองของ ก็เหมือนกับที่เองเข้าข้างน้องๆอ่ะน้องๆผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยประมาณนั้นเลยพี่ก็จะประมาณว่าแบบอ่าน้องๆพี่กับงัดร้านดีๆก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเหมือนกันมันก็มันก็เหมือนกัน พูดไปพูดมามันก็วนกลับไปที่เดิม
ครับ
เออนั่นแหละ ทีเนี้ย อ่ะพี่อยากจะคุยกับเองว่าเนี่ยอีกสองสามวันเนี่ยพี่ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เองจะ แบบ เองกับพี่อยากจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรว่าแบบ จะให้มันจบ ในครั้งหน้าเลยไหมหรือว่ายังไงดีเพราะว่าพี่เองก็ ก็ไม่อยากอะไรกับเองแล้วอ่ะคือพูดไปแล้วตั้งแต่อยู่คาสิโนตั้งแต่ก่อนจะตีกับ แอล เค แล้วอ่ะ
ผมเข้าใจพี่นะพี่ แต่ผมผม confirm ไว้ตรงนี้เลย ผม ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะจบแบบไหน ผมก็ห้ามน้องๆผมได้ไม่อยู่เหมือนกันอะพี่ถ้าน้องผมอยากตีต่อให้แพ้ ต่อให้ไม่ไหวสุดท้ายก็ต้องตีเหมือนเดิมอะ เพราะเรื่องอะ ความสะสมหรือว่าความเจ็บปวดมันสะสมขึ้นมาเรื่อยๆถ้าเราเก็บไว้นานมันมันก็ยิ่งเก็บไม่อยู่ สุดท้ายมันก็ต้องปลดปล่อยอยู่ดีพี่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะจบแบบไหนพี่กับผมอะ
อืม
ผมก็ต้องก็ก็ต้องลองคุยเพราะว่าตอนนี้ผมเพิ่งกลับแก๊งมาด้วย ผมอยากผมยังไม่รู้อะไรมากเท่าไหร่ นะเรื่องเรื่องหลาย ๆ เรื่องที่เกิดขึ้น
โอเค พี่เคารพการตัดสินใจของเองแต่แต่ที่พี่คุยกับเองมาเนี่ยคือพี่ว่าพี่คุยดีแล้ว
ขอบคุณครับพี่ ผมขอตัวก่อนนะ
ประมาณนี้แหละ
ครับพี่
ที่ที่พี่
โอเคครับ
อ่ะไม่มีอะไรแล้วครับ
ขอบคุณครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม ไม่รู้เนี่ย
เล็ก
ครับ
น้องมีข้าวไหมน้อง
มีตีมีตีกันเหรอครับ
มามามานี่เหรอมานี่
ยูอิมีข้าวไหมพี่
คือเหมือน MKK อ่ะเขาเขากลัวผมแบบว่า เขามองตอนนี้ว่าเราไปรุมเขาแต่ผมก็มองในมุมผมว่าผมไม่ได้ไปรุมพี่นะพี่อ่ะเป็นคนมาเปิดพวกผมทั้งทั้งที่แบบไปเปิดกันสามแก๊งอ่ะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วหรือเปล่าที่ต้องโดน แล้วเขาเขาถามผมว่าแบบ ถ้าเราเล่นกันอีกเนี่ย อยากให้มันจบเลยไหมพี่ก็ไม่ได้อยากอะไรเอง ผมก็เลยบอกไปว่า เรื่องนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะจบแบบไหน สุดท้ายแล้วคนที่โดนที่สุดอ่ะมันคือผม ต่อให้น้องผมไม่ยอมอ่ะ ต่อให้เขาจะแย่หรือว่ายังไงสุดท้ายผมก็ต้องเอาอยู่ดีอยู่ดีอ่ะ ตอนที่ผมแย่ผมโดนเขาชิบหายเลยอ่ะแล้วทำไมตอนนี้ผมต้องใจดีอ่ะ ต่อให้ผมแพ้ ต่อให้ผมชนะ ผมก็ไม่ยอมอ่ะ ผมก็จะตีเรื่อยๆอ่ะจนกว่าจะอยู่มือพวกผมอ่ะถึงผมจะปล่อย
ดีครับไอ MKK มันต้องเจอคนแบบว่า อย่าไปยอมเพราะถ้ายอมมันยิ่งเหลืองครับ แอล เค ก็พยายามหาจุดยืนกลับมาในจุดที่แบบ เป็นภาพแต่ก่อนอยู่ แต่ตอนนี้มันยังพูดตรงๆว่ามันก็ ยังมีความเกรงใจกันนะ
เขามองว่าภาษีตอนนี้ผมกับเขามันสูสีกันมากไง ถ้าผมอ่ะ
นะครับ แอล เค ก็ น่ามีงานแก้นะ
ถ้าผมอาวุธดันขึ้นได้เนี่ยเหมือน Triple X อย่างเงี้ยมีของขึ้นได้เนี่ย ถ้าเขามองตรงนั้นน่ะ เขาก็น่าจะโดนผมเหมือนกัน ตอนที่เขาทำเขาอาจจะไม่ได้คิดหรอก ตอนที่พวกผมโดนเขาอาจจะไม่ได้คิดหรอก เขาจะเอาอย่างเดียวอ่ะ แต่ตอนที่พวกผมเอาอ่ะ ผมก็จะไม่ไม่มานั่งสงสารเหมือนกันอ่ะ ใครวะ
MKK นั่งฟังเชียร์เลยเนี่ย
ใคร ใครวะเนี่ย
เรื่องเดี๋ยวค่อยคุยกันคุยกันก็ได้ครับ
ใครวะเฮีย
ลิงมันเสนอเหงือกมาฟังครับพี่ผมว่า
MKK เหรอ เอ้ยมาแต่งใครวะ มาจอดตรงกูอะ
ครับเปล่าไอ้ฮะมันขับมาแตงอ่ะอเล็กน่าฮะเปล่า
กูถามเนี่ยใครมาจอดตรงกู
น้าแปะครับน้าแปะ
เออเฮียพูดมันยากเหรอ
เลยนะ เออฮะแม่งโยนให้พี่นะ เออพี่เองพี่เองอเล็กพี่เองพี่เองพี่เองน้อง
เรื่องกูรับของก่อน
ร้านติดเล่นไหมไม่เล่นครับไม่เล่นผมจะได้ไปขายยาไปทำ เล่นไหมไม่ใครเล่นไหม
มัน แรงมันพูดแรง
กูไม่รู้อ่ะเฮียกูพูดเลยว่ากูจะไม่ใจอ่อน ไอ้เฮียแม่ง ตอนนี้โดน
ถูกแล้วครับพี่อเล็ก
โดนโดนจนไม่ไม่มีเฮียอะไรจะเสียเข้าใจปะ
อะไรมากป่ะครับ
ใช่ครับ
ครับพี่เข้าใจครับ